สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูชุดประตูสไลด์ไฟฟ้าชุดใหม่ราคาประหยัดนะครับ จะมีสวิตช์สั่งงานที่ด้านหน้านะครับ แล้วก็มีสวิตช์ power door off ให้ด้วยนะครับ ตัวชุดนี้เวลาสั่งงานจากสวิตช์จะต้องกดแช่นะครับ ประตูถึงจะเปิดออกนะครับ กดแช่ไว้นะครับ ประตูถึงจะปิดเข้ามานะครับ ชุดประตูสไลด์ไฟฟ้าราคาประหยัดนะครับ รีโมทจะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นรีโมทแบบกุญแจพับได้นะครับ ตัวนี้จะต้องกดแช่นิดนึงนะครับประตูถึงจะเปิดนะครับ นะครับ แล้วกดแช่นะครับ เวลาเปิดจะไม่มีเสียงเวลาปิดจะมีเสียงนะครับ ชุดนี้จะสั่งงานที่มือเปิดได้ด้วยนะครับ สั่งเปิดได้สั่งปิดได้นะครับ ต้องกดแช่ไว้เหมือนกันนะครับ ชุดนี้จะไม่มีเซ็นเซอร์กันหนีบนะครับแต่ว่าจะมีวิธีการเช็คกระแสนะครับ คือประตูต้องชนเรานิดนึงนะครับ ชนนิดนึงไม่เจ็บนะครับ นี่ครับชนนิดนึงแล้วจะถอยนะครับเดี๋ยวจะลองหนีบให้ดูนะครับ ลองให้ดูว่า ไม่อันตรายนะครับ นี่นะครับนิดเดียวนะครับ งานติดตั้งจะเป็นระบบสายพานนะครับใช้กล่องควบคุมของเอาผ่านนะครับงานจะอยู่ตรงนี้นะครับ แม่แรงเราต้องย้ายที่ใหม่นะครับ นี่นะครับ รีโมทจะมีการขโมยด้วยนะครับมีสวิตช์สั่งงานที่ด้านหน้าให้ด้วยนะครับ โอเคครับผม